Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're shouting.
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผม GokimKungchannel กับพี่เฟิร์น6514นะฮะวันนี้มาเล่นเจอ survival โง่ๆนั่นแหละมีอะไรทำอีกแล้วเป็น survival อะไร mod อาจจะมี mod ละมั้งมีอยู่นิดนึงแหละไอ้เหี้ยอยากลงเล่นๆเฉยๆแหละทุกคนนั่นแหละผมก็กำลังตัดไม้นะลงไปอีกอ่ะหมดแล้วไอ้ที่3อันเองไอ้สัตว์ไม่มีอะไรพี่
โอ้
นี่ถูกคาบของโคตรไว ผมจะต้องไปหาหินพี่ผมต้องไปหาหินผมจะเล่นแบบ speed เว้ย ทุกคนต้องดูไว้นะผมเล่นแบบ speedrun ใช่ผมโหดเกินไง
ปิดแว่นนะ หืม
นั่นแหละไม่ต้องมาหือหืออือหรอก
หืมหืมหืม
ไอ้ กวนต้นนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอะไรพี่
อะไรวะเนี่ย
what
เฮ้ยดูดิหาย
เอ้าอยู่
กบ
กูอยู่ที่เดิมพี่บ้าเปล่าไหนกบอยู่แอ่งอันนะแอ่งน้ำเหรอไม่มีนะ
ไปไหนหมด เอ๊ะ เนี่ยกบดูดิเป็นทองโยนโยนไหนเลย
เยส นี่คือแอ่งน้ำนายแล้วอบโอ
กบ้พิษด้วยนะเอิม
โอ้ผมเดินมาเจอแอ่งน้ำมันเสยเลยพี่ว้าวนี่คือแอ่งน้ำกบพี่สร้างบ้านใหม่มันละกัน
เฮ้ย แอ่งน้ำกบ
แอ่งกบพี่
อุ้ยดูอุ้ยของเก็บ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 
ใช่พี่ของเยอะมากเลยพี่
อุ้ยของดี
อะไรวะไม่แบ่งไม่แบ่งขอหน่อยขอหน่อยห้ามแต่ต้องมันนะทุกคนอ่ะ
อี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  เออแต่จับตัวมันไม่ได้นะจับตัวเราค่อนข้างจะ สวย
มีพิษมีพิษอ้อยอย่างนี้ดิ
เย
โอ้โหเย็ดได้ของโหดเสย
้ เริ่มเกมมาก็ได้ของดีแล้วดูสิ
ใช่ต้องไปตีมังกรแล้วแหละทีเนี้ย
ห้ามโดนเรานะ ไม่งั้นตายได้
ไอ้ที่เกือบละเกือบละเกือบละหรือว่าโดนวะไม่รู้ไม่น่าโดน
ห้ามโดนตัวเรานะแล้วก็วิ่งมาหาโอ้โห
นั่นแหละ เกือบอ๋อนึกว่าเหยียบหัวไปละใช่ฮะ
นี่มันคืออะไรเนี่ย แบน
ไม่รู้อ่ะพี่ช่างมันเถอะถ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมบอกเลยพี่ถ้าเมื่อกี้เหยียบหัวนะตายทั้งคู่พี่
อยากได้อะไรมะอยากได้อะไรมะคิมอยากได้อะไรปะ
อยากได้แบบธนูวิเศษแบบยิงโหดๆอะไรเงี้ย
ตกใจ
หรืออะไรที่แบบยิงในระยะไกลอ่ะโหดๆเลยอ่ะ
ตายสิเอ้ยนี่ก็
เอาหาย
อยู่นี่ตัวเล็กอ่ะมองไม่เห็นมันเหยียบครั้งหนึ่งคือแบบสวย
เย็ด แล้วประเด็นคือทั่งอยู่ไหนลูกธนูก็ไม่ให้พี่เพชรมีลูกธนูไหมเวลก็ไม่มี
เออมีเพียบเลย
เอาลูกธนูเอาลูกธนูมา
<laughs> ลูกหนูมีเพียบเลย โอ้ยนั่นไงข้างหน้า
นั่นแหละ
อันนี้เวลโอ้
ต้องยังงี้ต้องยังงี้
หาเวลแล้ว
ต้องยังงี้อ้าวเวลไม่พอไอสัตว์ มาอีกมาอีกมาอีกได้อีกเอาอีกได้อีกเอาอีก11เวลตอนนี้5 6 7 8 9 10 11นี่โอ้โหโคตรธนูพี่บุกมังกรได้เลยพี่
สวยเอ้ย
ไม่
เอ้ยติดไฟ นำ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 อ้าว
เพื่ออะไร เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วโอ้ยโอ้ โอ้เวลโคตรเยอะอย่างนี้ต้องแบบเอนทรง
บุกเวล เฮ้ย
enchant ดาบไหมอ่ะเออแบบดาบโหดๆอะไรเงี้ย
โอ้เกิดอะไร อะเฮ้ย
เฮ้ย กบตัวนี้แม่งแบบ ชักจะแบบโอ้โหโคตรวิเศษอ่ะ
เฮ้ย จริง
เออเสกอะไรได้หมดเลยกบพระเจ้าไม่ได้พระเจ้าพระเจ้ามันยอดมากเลยโอ้ไม่
ดีกว่าพระเจ้าอีก
ใช่ฉันไม่มี lapis โอ้พระเจ้า drop ยาเอาทุย
เออนั่นดิลาพิษไม่มีอ่ะ
lapis ไม่ใช่ lapis เออนั่นแหละพูดผิดพูดไปมาลิ้นพันหมดเลย
อ่ะเฮ้ย
ลิ้นพันหมดเลย
โอ้ รวยแล้วคิม
โอ้โห
บล็อกเพียบเอียห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดน
เยสเอามาทำไมใน looting 3ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่โอ้โหบอกเลยของโคตรลีเอามาบัต
ก็ไม่มีลาพิษเหมือนกัน
Unbreaking พี่ก็แปรรูปสิพี่เนี่ยผมมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยพี่นี่
เราได้แต่ diamond กับ
ผมแบ่งให้ผมแบ่งให้นี่
เหล็กแล้วก็ทอง เย้ thank you
เยสสร้างบ้านด้วยเหรอเยส
สวย
ไอ้ที่กบนี้ไม่ขยันว่ากบนักสร้างด้วยโอ้โห ไอ้เป็นกบนักสร้างแบบ builder อะไรเงี้ยเออ
โอเค
เดี๋ยวผมลองไปบวกกับไอ้พวกม็อบพวกเศษสวะสังคมบนโลกไหมครับโอ้โหช็อตเดียวแตกพี่ one shot
จัดไป
one shot เออแตกไปดีดู
พื้นที่เต็มตัวแล้วตอนนี้ <laughs> ของหมด
ทุกคนดูคอมเมนต์ผมนะฮะดูคอมเมนต์ผม
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
โอ้ผมไม่แม่นเลยอ่ะผม drop อ่ะ
เอาก็
ขออะไรเหรอขออะไรขอหน่อยขอหน่อยขอนมเหรอนี่
ขอ หนม
ไม่มีหนมนี่แต่
หนมหนม
มีกับข้าวให้อร่อยอร่อย
กบพิษกินอะไรอ่ะ อยากกินกบพิษกินอะไรอ่ะปกติ
นี่
<laughs>
ไม่รู้พี่ กินน้ำหวานดอกไม้เออใช่จริงพี่ผมเคยเห็นในสารคดีอยู่พี่น้ำหวานดอกไม้มันก็กินพี่ฉันรู้ไอ้ที่นี่น้ำหวานดอกไม้แบบดูดน้ำหวานดอกไม้แล้วก็สร้างเป็นต่อมพิษพี่ผมเคยดูสารคดีอยู่
กิน ดอกไม้เหรอ <laughs>
แร่ธรรมชาติ
แร่ธรรมชาติแร่เอาต้องไปหาแร่ใช่ไหม
มีด้วยเย้ แร่จากธรรมชาติน้ำแร่จากธรรมชาติมาพี่ผจญภัยหาน้ำแร่ในธรรมชาติกันซึ่งถ้ำนี้
น้ำแร่น้ำแร่กันเหรอ
นี่พี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ผมเจอแล้ว
ไหนไหน
พี่มาเลยมาเลยละ
โอ้ยตกใจหมด
ถ้ำนี้ถ้ำนี้พี่ถ้ำนี้เห็นไหมพี่ที่ธนูออกไปเนี่ยเนี่ยพี่
อุ้ย โอ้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 
เนี่ยพี่ผมเจอแล้วพี่นี่น้ำแร่จากธรรมชาติเลยพี่ตามมาตามมานี่ลงไปด้านล่างเลยกบน้อยน้ำแร่จากธรรมชาติ
โดนตัว
ยัง
ตกใจ
ใจเย็นๆนี่โอ้น้ำแร่จากธรรมชาติสดชื่น
อิ่มอืมสุดยอด
นี่ต้องพาเราไปอันนี้แหละนรกไม่ใช่นรกสิเขาเรียกว่าอะไร อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ Ender Dragon เออพาไปปรับ Ender Dragon อะไรนายเกลือเอา ยังไม่ออกอาการหน้านายกินนี่น่าจะช่วยได้ ยังไม่ออกอาการไงนายเข้าใจไหมโอ้ อ๋อว่าไปว่าไปอ๋อได้เลยได้เลยพี่แล้วหา
ฮะ
อันเนี้ยหาวัวพี่
อะไรอะไรไหนไหน
I need วัว I จะตาย
วัววัว ภายใน5 นาทีเอิม
ยัง5 นาทีเร็วเกิน
วัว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 
มีแต่แกะมันโลแถวนี้มีแต่แกะพี่รอผมด้วยรอผมด้วย
มันมีแต่แก่แถวนี้อะไรเนี่ย อยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่แยกกันไปหาก็ได้แยกกันไปหาแยกกันไปหา
เอาหายไปไหนละ โอเคโอเค
แต่ที่เนี่ยแถวพี่ไม่น่ามีว่ะอ้าวไหน
นี่ไง อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
ต้องการเนื้อวัวใช่ไหม
นม
เฮ้ยยับโอเคโอเคนม
มานี่มานี่ นี่ สดชื่น
ว้า
บอกเลยพี่สดชื่น
โอเค
นี่คีปปี้แตกเดินหนี เฮ้ยยิงไม่ตาย What the fuck
เราเรียน
เชดวลธนูกับกูเหรอ
ทำ
นี่ เยสอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ทำให้ดู
กบลำดาบสองมือนี่
โอ้โหดูสิ
ยิงไว้ให้ เยสลำดาบสองมือ
ว้าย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 มันดันมาทางนี้
ไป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 
โอ้ยร้อน
ไม่ร้อนหรอกพี่บ้านผมร้อนกว่า
อะเฮีย
นี่นี่ชึบเชิบเชิบเชิบ
ดูอีกมา
ฮะ โอ้
ลำดับโอ้โห
หมดจัดหมดแล้วโอ้พันเราไปตีมังกรหน่อยนายแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยตีมังกรเสร็จก็
หมดแล้วโห
สบายแล้วเนี่ย
เออดีมังกรจบเกมอย่างไว speedrun จริงๆอย่างเงี้ย
เออใช่
มา
ต้องอะไหน
เนี่ย
ไหนอ๋อผมนึกว่ามังกรเกิดพี่โทษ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 1 2 3ลง
<laughs> อ้าว เราจบเกมเราจะหายไปโอเค
อะไร
โอเค
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายเรา save เกมให้เรา save เกมให้
แล้ว
เราต้องใจเย็นค่อยๆขุดพี่ใจเย็นมากพี่ใจเย็นตามผมมาพี่ตามผมมาตามผมมา ใจเย็นๆพี่ใจเย็นต้องขุดด้วยตัวเองพี่พึ่งเข้าหมดไม่ได้เจแรง อ๋อไม่นะ โอ้
แป๊บหนึ่งนะ ไม่โดน
อ๋อไม่โดนสักดอก
<laughs> ยิงไม่โดนเลย
เออจริงพี่
โอเคโดนแล้ว
ต้องยิงใส่เป็นเอ้ย
เฮ้ย
อันนี้ช็อตนี้แม่งโดนไอ้เหี้ย
ยิงเราเลย
ช็อตนี้แม่งโดนเสย
เราไม่ได้หยิบน้ำมา
โทษโทษพี่
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
มังกรอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยนี่
เออ
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้หยิบถังน้ำมาด้วยโอ้โห
อ๋อ จริงอ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูกบดิ
เฮ้ยกบไม่โคตรโหดเลยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกไปหมด
โอ้ เราช่วยอยู่
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้เจ็บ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 
โอ้ย โอ้โห โอ้ยมังกรมันไม่มาพักเลยว่ะ เออนี่ ชุบชุบ ช่วยกันตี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  นี่ชุบชุบพี่ช่วยกันตีพี่ช่วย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 
ไม่ได้เรากำลังจะ เดินดิไล่อยู่
ฮะอะไรนะ
เราโดน Enderman ไล่อยู่สองตัว
นี่โคตรแม่น
เอ้ยกบ สุดยอด
โคตรแม่น ชุบโอ้โห ไม่แม่นละไอ้เหี้ย
<laughs> ว้ายตกใจ
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่โอ้ไม่โดนจักดอก
ลืมหยิบน้ำมาโอ้ my god
ทำไมวะพี่
<laughs> ก็ในนี้มันต้องใช้น้ำ
อ๋อ
ถังน้ำ
ใช่เฮ้ย จบเกมแล้ว
แต่ จบแล้ว
นี่มัน
มาจบตรงนี้ด้วยโอเค
เตรียมเก็บเวลเลย อ้าวเนยต้องไปแล้วเหรอ
เราคงต้องไปแล้วอ้าวเดี๋ยวนะ
โอ้ อดเล่นด้วยกันเลยอ่ะ
เกมจบแล้วนะ
โอ้พี่ไม่อยากให้มันไปเลยอ่ะโอ้สงสารมันอ่ะ
เออนั่นดิอุตส่าห์ช่วยแบบ
เออ ผ่านอะไรมาด้วยกันเกือบตายเพราะพิษมันอีก โอ้ไม่น่าเลยพี่
จบเกม
จบซะแล้วโอ้ เศร้าเลยพี่
เราตกไปในพอร์โต้แล้วเกมจบ
เออ
โอ้ไม่นะ
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจากลาไปในความเศร้ากับกบม่วงนะฮะท่านผู้ชมโคตรโอ้ไม่โอเคแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้โน
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ I love you กบน้อยเราจะจำนาย
อยากให้พี่ต่อ